ของคุณโรเบิร์ตที่ต้อง เสียผู้นำครอบครัวไป นะเพราะฉะนั้นนะฮะค่อยๆทยอยขึ้นนะครับ เพราะว่าเมรุลอยของเราไม่แข็งแรงนะครับไม่แข็งแรงนะฮะ ไม่ต้องเบียดไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องเบียดไม่ต้องรีบไม่ต้องแย่งกันนะฮะ นะเพราะฉะนั้นค่อยๆทยอยขึ้นไปนะครับ ท่านวางดอกไม้จันทร์แล้วเดินลงเลยนะครับ วางดอกไม้จันทร์แล้วเดินลงเลยเพราะว่าเมรุของเราไม่แข็งแรงพอนะครับที่จะรองรับน้ำหนัก ประชาชนเยอะๆนะฮะ ขอให้เป็นกลุ่มศิลปินดาราตลก นะครับแล้วก็ครอบครัวของคุณโรเบิร์ต นะฮะแล้วก็กลุ่มแฟนคลับเดี๋ยวรอนะฮะกลุ่มแฟนคลับรอก่อนนะครับ ครับผม เดี๋ยวพอเริ่ม เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เราจะเปิดเวทีทางด้านนู้นนะฮะให้ทำการแสดงเลยนะโดย สอนสุพรรณสามดาว แล้วก็วงมหาหิงนะฮะ ไม่เป็นไร ครับผมอาหารของครัวตัวไหนอ่าพอวางดอกไม้จันทร์พอเดินลงมาเนี่ยซ้ายขวาจะมีของชำร่วยนะครับ อ่าด้านซ้ายด้านขวานะฮะด้านซ้ายด้านขวามีของชำร่วยวางอยู่ทางนี้นะฮะ อ่าขอให้เดินมาทางด้านนี้นะฮะซ้ายขวานะครับ เดินมาซ้ายขวานะฮะรับของชำร่วยนะฮะซ้ายขวานะครับ